สนับสนุนโดย กล่องทีวีดิจิตอล AJ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ขอต้อนรับทุกท่านนะครับที่อยู่ณที่นี้และคุณผู้ชมที่รับชมการถ่ายทอดสดอยู่ทางบ้าน
ค่ะ
กลับเข้าสู่เวทีการประกวดนางสาวไทยประจำปีพุทธศักราช 2557 นะครับ 8 ทศวรรษแห่งตำนาน ความงดงามคู่แผ่นดินนะครับในช่วงนี้ช่วงที่ 5 แล้วครับ
ใช่แล้วค่ะเชื่อว่าท่านแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านก็ลุ้นไปกับเรานะคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ใกล้เข้ามาแล้วค่ะใกล้ที่เราจะรู้แล้วว่าใครจะได้ดำรงตำแหน่งนางสาวไทยคนที่ 49 ของประเทศไทยค่ะ
เพราะตอนนี้ครับเรากำลังจะก้าวเข้าสู่ในรอบการประกวด 5 คนสุดท้ายแล้วครับ
ค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปฟังพวกเธอตอบคำถาม
ครับ
ตอนนี้ค่ะเธอจะมาพร้อมกับโชว์ที่สวยสดงดงามมากๆเลยนะคะมาพร้อมกันในชุดห้องเสื้อจากก้องเกียรติค่ะและเครื่องประดับจากซูซี่จิวเวลรี่นะคะพร้อมกับบทเพลงประจำการประกวดนางสาวไทยปีพุทธศักราช 2557 ขับร้องโดยศิลปินแห่งชาติคุณชรินทร์นันทนาครในบทเพลงคืนนี้ของเธอ
คือเวลาที่ฟ้าเป็นใจและสวรรค์ประทานทุกสิ่ง กับนาทีที่ฝันเป็นจริง ยิ่งกว่าเทพนิยายค่ำคืนนี้สวยเหลือเกินแค่เพียงเธอเดินเข้ามา มงกุฎเพชรงามล้ำค่าจึงควรจะคู่ปูชนะใจ นี่คือรอยยิ้มของเธอที่สวยเกินมวลดอกไม้นี่คือหยดน้ำตา ที่งามกว่าเพชรเม็ดใดนี่คือบทเพลงของเธอ ที่ร้องให้เธอด้วยใจ ให้เป็นความทรงจำที่สวยงามไม่รู้จบ คืนนี้เป็นคืนของเธอ คือเวลาที่ฟ้ เป็นใจและสวรรค์ประทานทุกสิ่ง กับนาทีที่ฝันเป็นจริง ยิ่งกว่าเทพนิยายค่ำคืนนี้สวยเหลือเกินแค่เพียงเธอเดินเข้ามา มงกุฎเพชรงามล้ำค่าจึงควรจะคู่ผู้ชนะใจ นี่คือรอยยิ้มของเธอที่สวยเกินมวลดอกไม้นี่คือหยดน้ำตา ที่งามกว่าเพชรเม็ดใดนี่คือบทเพลงของเธอ ที่ร้องให้เธอด้วยใจ ให้เป็นความทรงจำที่สวยงามไม่รู้จบ คืนนี้เป็นคืนของเธอ ไม่ใช่เพียงภาพจำที่สวยงามเป็นที่สุดในสายตาแต่คือคุณความดีที่ล้ำค่าในหัวใจ นี่คือรอยยิ้มของเธอที่สวยเกินมวลดอกไม้นี่คือหยดน้ำตา ที่งามกว่าเพชรเม็ดใด นี่คือบทเพลงของเธอที่ร้องให้เธอด้วยใจ ให้เป็นความทรงจำที่สวยงามไม่รู้จบ จากนี้จนชั่วนิรันดร์
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณชรินทร์ นันทนาครศิลปินแห่งชาติด้วยนะคะ กับบทเพลงคืนนี้ของเธอค่ะ
ผมพูดได้คำเดียวครับว่าตามเนื้อร้องเลยนะครับว่าเพลงนี้เป็นเพลงของเธอ
ใช่ค่ะ
เป็นเพลงของพวกเธอทุกๆคนนะครับสาวงามนะครับตอนนี้ที่ยืนอยู่บนเวทีนี้พวกเธอคือ5คนสุดท้ายครับกับเวทีนางสาวไทยประจำปีพุทธศักราช 2557 ซึ่งผมเชื่อว่าณขณะนี้ณเวลานี้
ค่ะ
พวกเธอนั้นต่างต้องการกำลังใจอย่างที่สุดเลยจากพวกเราทุกคนขอเสียงปรบมือดังๆเลยนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเธอทั้ง5คนที่อยู่บนเวทีอยู่ณตอนนี้ครับ
จริงค่ะ ค่ะและตอนนี้เข้ามาอีกหนึ่งช่วงสำคัญที่ทุกๆท่านก็ต้องมาลุ้นให้กำลังใจพวกเธอนะคะนั่นก็คือการตอบคำถามในรอบ5คนสุดท้ายค่ะ
ใช่แล้วครับ นะครับซึ่งสำหรับการตอบคำถามในรอบ5คนสุดท้ายนี้ครับนุ้ยครับก็จะใช้เพียงแค่คำถามเดียว
ค่ะ 1คำถามเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นสาวงามอีก4คนนะคะก็จะมีรุ่นพี่นะคะพาเธอเนี่ยนะคะอยู่ในซุ้มวังสรานรมด้านขวามือนะคะและเธอก็จะได้รับฟังบทเพลงเพราะๆค่ะเพื่อให้เธอได้คลายความตื่นเต้นนิดหนึ่ง
1 คำถามเท่านั้นนะครับ เนาะใช่ไหมครับเราจะเริ่มต้นนะครับผมจากท่านแรกหมายเลขแรกนะครับน้อยที่สุดไปหามากที่สุดเช่นเดียวกันนะครับก็เรียงมาเลยนะครับคนจะต้องให้เตรียมตัวกันสักครู่หนึ่งนะครับสำหรับหมายเลข7นะครับคนแรกนั่นก็คือน้องออนนางสาวพัชรวรรณหุตะเสรณีนั่นเองนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะส่วนอีก4ท่านนะคะจะต้องอยู่ในซุ้มวังสรานรมนะคะ แล้วก็ฟัง บทเพลงเพราะๆนะคะ ระหว่างที่เพื่อนตอบคำถามนะคะ
ใช่แล้วครับเดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งนะครับให้ทั้ง4ท่านนี้ได้ฟังเพลงเพราะๆผ่อนคลาย
ค่ะ
จะได้หายคลายความตื่นเต้นแล้วก็ความกังวลเชื่อว่าความตื่นเต้นและความกังวลคงมีเกิดขึ้นอย่างตอนปีนุ้ยเป็นไงบ้างครับความรู้สึกณตอนที่เข้าสู่ 3คนตอนนั้นเป็น3คนสุดท้าย
ใช่ โอ้โห 3 คนสุดท้ายค่ะ
เป็นยังไงฮะ
ตอนนี้ยังมีเพื่อนเยอะนะคะตอนนั้นอยู่กัน2คนเลย
<laughs> นะครับ
<laughs> ก็ตื่นเต้นแน่นอนค่ะเชื่อว่าน้องๆทุกคนนะคะตื่นเต้นแต่ว่ารู้เลยค่ะว่าอยากจะทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้น้องทุกคนด้วยนะคะและคนแรกน้องออน
ใช่แล้ว
<laughs> ก็ต้องตื่นเต้นเช่นกันนะคะ
หมายเลข 7 นะครับหมายเลข7ก็คือน้องออนพัชรวรรณหุตะเสรณีนะครับ
ค่ะ นะตื่นเต้นไหมคะออน
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นนะคะเอาอดใจรอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวให้เพื่อนๆเตรียมตัวให้พร้อมก่อนนะคะ
นะครับ ครับ มีอะไรอยากจะบอกกับทุกท่านในที่นี้ไหมครับ
ค่ะก็เป็นกำลังใจให้ออนด้วยนะคะ
นี่นะคะ
นะครับ ก็ ถือว่าเราเดินทางมานะครับถึงวินาทีที่สำคัญมากๆนะครับกับการตอบคำถามแน่นอนนะครับว่าทั้ง5ท่านนะครับก็
ใช่ค่ะ ค่ะ
ต้องมีสติปฏิภาณไหวพริบในการตอบคำถาม1คำถามเท่านั้นครับที่เราจะถามสาวงามทั้ง5คนนะครับ
ใช่แล้ว ค่ะ คือเรียกได้ว่าเชื่อเฉือนกันเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าคำถามเดียวเท่านั้นแต่
ครับ
คำตอบของเธอทั้ง5คนจะแตกต่างกันออกไปคำตอบไหนโดนใจคณะกรรมการบ้าง
ใช่แล้วครับ
ต้องมาลุ้นกันค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับ1ในสาวงาม5คนนี้ครับจะได้ครองมงกุฎแห่งเกียรติยศรวมไปถึงคทาเกียรติยศด้วย
ค่ะ
เพราะว่าปีนี้ 80 ปีครับของการประกวดนางสาวไทยซึ่งถือว่าเป็นเวที ที่ทรงเกียรติแล้วก็เป็นเวทีที่ยาวนานที่สุดในประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวคงจะต้องมาเช็คความพร้อม
นิดนึง
เพื่อความรอบคอบกันนิดนึงนะฮะ
ว่าน้องๆเขาได้ยินเราหรือเปล่า
นะครับผม น้องอี้ครับน้องอี้ได้ยินพี่เอกไหมครับน้องอี้ครับ เขาได้ยินไหมฮะ
โบกมือหน่อยสิคะ
น้องอี้ครับ โบกมือหน่อยครับ
โอเคไม่ได้ยิน
เหรอ ไม่ได้ยินเหรอฮะน้องกิฟ
ได้ยินไหมคะ
น้องกิฟน้องกิฟได้ยินไหมครับน้องกิฟ
น้องเขาบอกว่าไม่ได้ยินนะคะพี่
ไม่ได้ยินนะโอเค น้องเขาบอกว่าไม่ได้ยิน <laughs> แสดงว่าได้ยินนะ
<laughs> ไม่ได้ยินค่ะ
<laughs> โอเคถ้าอย่างนั้นพร้อมแล้วนะครับตอนนี้ให้4คนเนี่ยเขาแบบผ่อนคลายกับเพลงไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ แล้วน้องออนล่ะ
น้องพอออกมาตอบคำถามร้องเป็นเพลงออกมาเลย
โอเคสู้เขานะคะ
<laughs> นะครับ
มาเป็นกำลังใจให้
น้องออนครับหมายเลข7นะครับนางสาวพัชรวรรณหุตะเสรณีนะครับ คำถามอยู่ในนี้ครับ
ค่ะ คำถามเดียวเท่านั้นนะคะ
เช่นเคยนะครับผมจะขออนุญาตในการอ่านคำถาม2รอบนะครับ คำถามในรอบ5คนสุดท้าย ถามว่า ในฐานะ คุณนะครับในฐานะผู้ที่อาจจะคว้ามงกุฎนางสาวไทยประจำปี 2557 คุณคิดว่า ตำแหน่งอันทรงเกียรตินี้ จะสามารถตอบสนองต่อค่านิยม 12 ประการ ของท่านนายกรัฐมนตรีได้อย่างไรบ้าง อีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณ ในฐานะผู้ที่อาจจะคว้ามงกุฎนางสาวไทยประจำปี 2557 คุณคิดว่าตำแหน่งอันทรงเกียรตินี้ จะสามารถตอบสนองต่อค่านิยม 12 ประการของท่านนายกรัฐมนตรีได้อย่างไรบ้าง ขอเชิญหมายเลข 7 ครับ
สำหรับออนนะคะออนคิดว่า ตอบสนองได้อย่างแน่นอนค่ะเพราะว่าการเป็นนางสาวไทยนะคะ สิ่งสำคัญที่จะต้องมีก็คือ การรักษาวัฒนธรรมความเป็นไทยนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะก็คือ การยึดถือประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัวค่ะเพราะฉะนั้นออนก็คิดว่านี่แหละค่ะก็คือสิ่งสำคัญค่ะที่จะตอบสนองค่านิยม12ประการได้ค่ะขอบคุณค่ะ
นึกถึงผลประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตัวนั่นเองนะคะ
นะครับนี่คือคำตอบนะครับผมหมายเลข 7 ครับนางสาวพัชรวรรณหุตะเสรณีครับ
ค่ะพักผ่อนได้เลยนะคะ
ทำหน้าที่ผ่านพ้นเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
หมายเลขแรกของเราเอาละครับลำดับต่อไปครับทุกท่านครับจะเป็น
ค่ะ
สาวงามท่านที่2ได้แก่หมายเลข 11 ครับน้องพิมพ์อาทิมาเนตรทิพย์ครับ
มาแล้วน้องพิมพ์ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ
ทุกคนตื่นเต้นหมด
เนาะ
นะ
เอาละครับฟังคำถามนะครับพี่เอกจะอ่าน2รอบเช่นเคยนะครับ ให้กำลังใจด้วยนะครับน้องพิมพ์ครับ คำถามนะครับ คุณในฐานะผู้ที่อาจจะคว้ามงกุฎนางสาวไทยประจำปี 2557 คุณคิดว่าตำแหน่งอันทรงเกียรตินี้จะสามารถตอบสนองต่อค่านิยม 12 ประการของท่านนายกรัฐมนตรีได้อย่างไรบ้าง อีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณในฐานะผู้ที่อาจจะคว้าตำแหน่งนางสาวไทยประจำปี 2557 คุณคิดว่าตำแหน่งอันทรงเกียรตินี้ จะสามารถตอบสนองต่อค่านิยม 12 ประการของท่านนายกรัฐมนตรีได้อย่างไรบ้าง เชิญครับ
ค่ะสำหรับพิมพ์นะคะถ้าพิมพ์ได้ตำแหน่งนางสาวไทยนะคะพิมพ์คิดว่าคือก็ได้นางสาวไทยก็คือการ รักษาวัฒนธรรมไทยประเพณีอะค่ะก็ในเมื่อพิมพ์ได้นางสาวไทยพิมพ์ก็จะ เผยแพร่วัฒนธรรมไทยนะคะโดยเป็นทูตวัฒนธรรมไทยนะคะและการท่องเที่ยวและเราก็จะเผยแพร่เอกลักษณ์ต่างๆนะคะของประเทศไทยเราสู่ชาวต่างชาติได้รับรู้นะคะว่าประเทศไทยเรามีดีและ
ครับ
สามารถสู้กับสากลได้อย่างแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับนี่คือคำตอบนะครับของหมายเลข
ขอบคุณค่ะ
11 ครับน้องพิมพ์นางสาวอาทิมาเนตรทิพย์ครับ
ค่ะ นะคะเอาละผ่านไปแล้วนะคะ
สองท่าน
ใช่แล้วค่ะ มาเลยค่ะ
มาถึงท่านที่ 3 แล้วนะครับท่านที่ 3 ครับหมายเลข 14 ครับ นางสาวพิมชนกจิตชูนะครับหรือน้องกิฟนั่นเองนะครับสวัสดีครับ
เพลงเพราะไหมคะ
ค่ะเพราะค่ะ
เพราะนะฮะร้องให้เราฟังนิดนึงนะ บอกมาประกวดนะพี่นะ
อันนี้เกี่ยวกับคำถามหรือเปล่าคะ
<laughs> ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ ค่ะ
คำถามนะครับน้องกิฟครับพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
ครับ คำถามถามว่า คุณในฐานะผู้ที่อาจจะคว้ามงกุฎนางสาวไทยประจำปี 2557 คุณคิดว่าตำแหน่งอันทรงเกียรตินี้จะสามารถตอบสนองต่อค่านิยม 12 ประการของท่านนายกรัฐมนตรีได้อย่างไรบ้าง อีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณในฐานะผู้ที่อาจจะคว้าตำแหน่งนางสาวไทยประจำปี 2557 คุณคิดว่าตำแหน่งอันทรงเกียรตินี้จะสามารถตอบสนองต่อค่านิยม 12 ประการ ของท่านนายกรัฐมนตรีได้อย่างไรบ้างครับ เชิญครับ
ค่ะจากทั้ง 12 ค่านิยมนะคะกิฟคิดว่าเป็นในส่วนของข้อที่ว่าการอนุรักษ์วัฒนธรรมและการท่องเที่ยวค่ะ จริงๆแล้ว หน้าที่หลักของนางสาวไทยนะคะก็คือการเป็นทูตประชาสัมพันธ์ วัฒนธรรมแล้วก็การท่องเที่ยวนะคะ ในฐานะที่ถ้าเกิดว่ากิฟจะได้เป็นนางสาวไทย กิฟเป็นคนไทย ภูมิใจในความเป็นไทย และจะนำวิถีชีวิตของความเป็นไทยนี่แหละค่ะ ที่คิดว่าเป็นจุดเด่นรวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ในประเทศไทยทั้งเหนือ ใต้กลาง และทุกๆ ภาคนะคะกิฟเชื่อว่าถ้าหากว่าชาวต่างชาติได้พบเห็นได้ทราบถึงวิถีชีวิตที่มีมายาวนานและมีคุณค่าของคนไทยแล้วก็เขาจะต้องประทับใจแน่นอนค่ะ และถ้าหากว่ากิฟได้รับตำแหน่งนางสาวไทยกิฟขอสัญญาว่ากิฟพร้อม ที่จะทำทุกๆหน้าที่ของนางสาวไทยอย่างสุดความสามารถค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่คือคำตอบของหมายเลข 14 นางสาวพิมชนกจิตชูหรือน้องกิฟคร
คั่ะ
บ
นี่แหละค่ะ
นะครับก็เผยแพร่วัฒนธรรมไทยรวมไปถึงการท่องเที่ยวด้วยนะครับ
เธอบอกว่าเธอพร้อมแล้ว ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าหนึ่งหน้าที่ของผู้ที่ได้รับตำแหน่งนางสาวไทยนั่นก็คือเป็นทูตวัฒนธรรมนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับลำดับต่อไปนะครับ ได้แก่หมายเลข 19 นะครับนางสาวเสาวลักษณ์ชัยสิริธัญญาน้องลี่นะครับ
ค่ะ น้องลี่ค่ะ
ให้กำลังใจน้องลี่ด้วยนะครับ
<laughs>
พร้อมนะครับน้องลี่วันนี้น้องลี่สวยมากนะครับ
แล้วนุ้ยล่ะคะ
เอาละครับ พร้อมครับ คุณนุ้ยสวยตั้งแต่ปี 44 เลยครับผม
ไม่น่าถามนะคะ
<laughs> เอาละครับคำถามนะครับถามว่าคุณในฐานะที่อาจจะเป็นผู้คว้ามงกุฎนางสาวไทยประจำปี 2557 คุณคิดว่าตำแหน่งอันทรงเกียรตินี้จะสามารถตอบสนองต่อค่านิยม 12 ประการของท่านนายกรัฐมนตรีได้อย่างไรบ้าง อีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณในฐานะผู้ที่อาจจะคว้าตำแหน่งนางสาวไทยประจำปี 2557 คุณคิดว่าด้วยตำแหน่งอันทรงเกียรตินี้จะสามารถตอบสนองต่อค่านิยม 12 ประการของท่านนายกรัฐมนตรีได้อย่างไรบ้าง เชิญครับ
สำหรับลี่นะคะลี่จะเลือกข้อ 12 ค่ะ ที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัวค่ะ เมื่อเราได้ตำแหน่งเราต้องแบ่งเวลาของเราลดน้อยลงนะคะ เพื่อให้กับประเทศชาติมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทางด้านวัฒนธรรม ประชาสัมพันธ์ต่างๆ เราต้องมีเวลาให้มากขึ้นค่ะ และที่สำคัญนะคะลี่จะต้องขอขอบคุณผู้ ที่สำคัญลี่จะต้องขอขอบคุณพ่อแม่นะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้ลี่มาถึงจุดนี้นะคะ และขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ ให้กำลังใจลี่ในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับแน่นอนนะครับกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญกว่าจะมาถึงณจุดนี้ได้
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะนี่แล้วเธอก็เลือกข้อที่12นะคะ
ขอบคุณครับ ประโยชน์ส่วนรวมนะครับมากกว่าประโยชน์ส่วนตน
ค่ะ
ลำดับต่อไปท่านสุดท้ายแล้วนะครับสาวงามท่านสุดท้ายในรอบของการประกวด5คนสุดท้ายแล้วหมายเลข23ครับน้องอี้นางสาววิลาสินีจันวุฒิวงศ์สวัสดีครับ
ค่ะ มาแล้วค่ะ ค่ะ <laughs>
คนสุดท้ายแล้ว
จ้ะ
ความรู้สึกเป็นไงครับ
ตื่นเต้นมากค่ะ
ตื่นเต้นมากนะครับอ้าวสูดลมหายใจลึกๆให้กำลังใจด้วยนะครับน้องอี้ครับคำถามนะครับถามว่า
ค่ะ
คุณในฐานะผู้ที่อาจจะคว้ามงกุฎนางสาวไทยประจำปี 2557 คุณคิดว่าตำแหน่งอันทรงเกียรตินี้ จะสามารถตอบสนองต่อค่านิยม 12 ประการของท่านนายกรัฐมนตรีได้อย่างไรบ้าง อีกครั้งหนึ่งครับ คุณในฐานะผู้ที่อาจจะคว้ามงกุฎนางสาวไทยประจำปี 2557 คุณคิดว่าตำแหน่งอันทรงเกียรตินี้จะสามารถตอบสนองต่อค่านิยม 12 ประการของท่านนายกรัฐมนตรีได้อย่างไรบ้างครับ เชิญครับ
ค่ะสำหรับค่านิยม 12 ประการนะคะ เป็น 12 ประการที่มนุษย์ทุกคนพึงมีค่ะ ซึ่งสำหรับอี้ถ้าเกิดอี้ได้เป็นนางสาวไทย เป็นข้อแรกค่ะ รักชาติศาสตร์กษัตริย์ค่ะ ค่ะ อี้จะอยู่ในศีลธรรมมันดีงาม อี้จะรักพ่อหลวงของเรา อี้จะรักประเทศไทย ทุกอย่างที่อยู่ใน 12 ประการนั้นนะคะ ล้วนเป็นข้อดีของนางสาวไทยที่นางสาวไทยพึงมีทั้งหมด ถ้าให้อี้เลือกอี้ขอเลือกข้อ1ค่ะ ขอรักชาติศาสตร์กษัตริย์ ขอรักในหลวงตลอดไปค่ะ
นี่คือคำตอบของหมายเลข 23 ครับน้องอี้
ค่ะ
นางสาววิลาสินีจันวุฒิวงศ์ครับ
เย้โอ้โหเธอเลือกไม่เหมือนคนอื่นเลยนะคะ
โอ้โห
ผ่านไปแล้วค่ะสำหรับการตอบคำถามนะคะของสาวงาม5คนสุดท้ายค่ะ
ใช่แล้วละครับทุกท่านครับ ผมถ้าเป็นทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ทางบ้านหรือ
ค่ะ
นั่งอยู่ทางด้านล่างผมก็ให้คะแนนไม่ถูกเหมือนกันนะ
ค่ะ ไม่ถูกนะคะเพราะว่าแต่ละท่านก็แหมตอบคำถามได้เฉียบคมจริงๆค่ะ
ครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับจะต้องมีเพียงแค่1ท่านเท่านั้นที่จะครองมงกุฎและคทาเกียรติยศของนางสาวไทยประจำปี 2557 ซึ่งจะเป็นใครนั้นอีกสักครู่หนึ่งเราจะได้ทราบกันครับ
พักสักครู่ค่ะ